สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ญาญ่าการ์เด้นที่น่ารักทุกท่านนะคะ ญาญ่าการ์เด้นพิกัดตลาดต้นไม้สวนด่านเกวียนนครราชสีมา เบอร์โทร ศูนย์หกสี่สี่เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเก้าห้า ไอ ดี ไลน์ เอ็น ยู ที สองสี่ศูนย์แปดสองห้า ค่ะ อ่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากจะรับชมด้วยความเร็วนะคะ ก็สามารถปรับได้นะคะ จะมีฟันเฟืองนะคะอยู่ที่มุมขวาบนนะคะอ่ะสามารถกดเข้าไปแล้วก็เลือกอ่ะความเร็วได้เลยนะคะ จะปรับเร็วปรับช้าเลือกได้เลยนะคะ
ขออนุญาตคั่นสักครู่นะคะ วันนี้นะคะนุกก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการดีท็อกซ์นะคะ ช่วยสลายไขมัน ล้างสารพิษในลำไส้นะคะ ตัวนี้มีชื่อว่าสมุนไพรช่อฟ้านะคะ เขาเป็น สินค้าโอท็อปนะคะ เป็นสมุนไพรล้วนๆ มีสมุนไพรทั้งหมดด้วยกัน แปด ชนิดนะคะ เป็นตัวช่วยดีท็อกซ์สำหรับใครนะคะที่ไม่เคยดีท็อกซ์เลยนะคะ อ่าหรือว่าท้องผูกนะคะ ขับถ่ายยากนะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่อายุเยอะระบบเผาผลาญพังนะคะ อ่าแนะนำเลยค่ะ แล้วก็สามารถดื่มได้ตั้งแต่เด็กอายุ เก้า ขวบขึ้นไปนะคะ สามารถดื่มได้ คุณพ่อคุณแม่อายุ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ นะคะ ก็สามารถดื่มได้เหมือนกันนะคะ ดื่มเพียงหนึ่งแก้วก่อนนอนเท่านั้นนะคะ อ่าถ้าใครที่ มีธาตุหนักนะคะ ก็คือขับถ่ายยากนะคะ ให้ดื่มเป็นหนึ่งแก้วใหญ่เลยนะคะ แต่สำหรับใครที่ธาตุเบานะคะ อยากดื่มนะคะ ก็ดื่มเพียงแก้วเล็กๆนะคะ เป็นแก้วเป๊กนะคะ หนึ่งห่อนะคะ จะดื่มได้นาน สองถึงสาม สัปดาห์กันเลยนะคะ สุดคุ้มค่ะ เพียงห่อละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ มีค่าจัดส่งอยู่ที่ ห้าสิบ บาทค่ะ เราจัดโปรโมชั่นนะคะ สี่ห่อหกร้อยบาทนะคะ สำหรับโอนนะคะ จัดส่งฟรีค่ะ แต่ถ้าให้เก็บปลายทางนะคะ ก็จะบวกเพิ่ม ยี่สิบ บาทนะคะ เป็น หกร้อยยี่สิบ บาทค่ะ สมุนไพรตัวนี้นะคะ เป็นสมุนไพรล้วนๆเลยนะคะ เป็นสินค้าโอท็อป มีสมุนไพรด้วยกัน แปด ชนิด อ่า ตัวนี้เป็นแบบใช้ต้มดื่มนะคะ ก็คือให้เรานำสมุนไพรทั้งหมดนะคะ เทใส่ในถุงต้มนะคะ ตัวนี้เขาจะแถมถุงต้มให้ด้วยนะคะ คือสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ เทสมุนไพรทั้งหมดนะคะ ใส่ในถุงต้มแล้วนำไปเคี่ยวนะคะ ไปต้มน้ำเดือด อ่า ใช้น้ำอยู่ที่ สามลิตรครึ่งนะคะ แต่ถ้าเราอยากได้น้ำที่เข้มข้นนะคะ ให้เราลดปริมาณน้ำลงนะคะ อ่า เคี่ยวนาน ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีค่ะ หรือว่าจะเคี่ยวนานกว่านั้นก็ได้นะคะ ยิ่งถ้าเราเคี่ยวนานนะคะ เราก็จะได้ตัวสมุนไพรที่เข้มข้นยิ่งขึ้นนะคะ อ่า หลังจากที่ อ่า ได้สมุนไพรแล้วนะคะ เราจะรอให้เขาเย็นนะคะ เย็นแล้วถึงจะนำมากรอกใส่ตู้เย็นนะคะ ไว้ดื่มเพียงหนึ่งแก้วก่อนนอนเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่เราดื่มไปแล้วนะคะ หกถึงแปด ชั่วโมงนะคะ สมุนไพรเขาก็จะทำงานนะคะ ออกฤทธิ์ได้ดีมากเลยนะคะ ค่ะ ตัวนี้นะคะไม่เพียงแต่จะช่วยดีท็อกขับของเสียออกแล้วนะคะ ก็ก็ยังมีผลพลอยได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพุงยุบน้ำหนักลดนะคะ อาการปวดหัวปวดไมเกรนเหล่านั้นนะคะ ก็จะหายไปนะคะสำหรับใครที่พุงหนาขาใหญ่ก็จะช่วยสลายไขมันได้เป็นอย่างดีนะคะ แต่ถ้าสำหรับใครที่ไม่ต้องการที่จะให้น้ำหนักลดนะคะ ก็ให้ทานอาหารได้ตามปกติเลยนะคะ ไม่ต้องอาควบคุมในเรื่องของการทานอาหารนะคะ แต่ถ้าใครนะคะอยากต้องการที่จะให้น้ำหนักลดนะคะ ก็ ต้องช่วยในการควบคุมอาหารด้วยนะคะ ก็คือทานในปริมาณที่น้อยลงนะคะ แล้วก็งดพวกของหวานของมันของทอดนะคะ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ห่อละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ดื่มได้นานค่ะ สองถึงสาม สัปดาห์นะคะ คือว่าสุดคุ้มมากเลยนะคะ ดื่มกันได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นนะคะ สี่ห่อหกร้อยบาท จัดส่งฟรีนะคะ แต่ถ้าอยากได้ในราคา ถูกๆนะคะ สิบห่อนะคะ เรามีเรทราคาส่งนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ ถ้าเก็บปลายทางก็ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ บาทค่ะ ดื่มได้นานนะคะ แล้วก็ดื่มกันได้ทั้งครอบครัวกันเลยนะคะ
ค่ะ อี พี นี้นะคะก็จะเปิดแบ่งกันกับ เบบีโชคเก้าชั้นนะคะ มีเพียงถาดเดียวเท่านั้นนะคะ ปกตินะคะจะอยู่ที่ อ่า ชุดละ ยี่สิบสี่ กระถาง หนึ่งพัน บาทนะคะ ปกติจะเปิดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท แล้วก็จะเป็นตัวลุ้นด่างนะคะ ก็จะเป็นตัวลุ้นด่างทุกรอบนะคะที่เปิด อ่า แต่ว่า อ่า ในถาดนี้นะคะ ก็จะมีตัวที่เขาเปิดด่างมาเยอะแล้วนะคะ ปกติเปิดที่ หนึ่งพัน บาท วันนี้นะคะ วันนี้พิเศษกันไปเลยนะคะ จัดโปรโมชั่นนะคะ ให้ที่ แปดร้อย บาทส่งฟรีนะคะ อ่ะ มาเริ่มกันเลยเนี่ย อันนี้คือบาง บาง บางต้นนะคะ เขาก็จะเปิด เปิดสีมาแล้วนะคะ แต่ว่าตัวนี้จะยังไม่เปิดด่างเท่าไหร่นะคะ เปิดสีมาแล้ว ตัวนี้ก็ติดสีมาแล้วเช่นกันค่ะ ตัวนี้ก็ติดสีแล้วนะคะ อ่า แล้วก็ตัวนี้ก็จะเปิดด่างมาแล้วนะคะ อ่า ด้วยกันทั้งหมดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ กระถางนะคะ ก็จะมี อ่า ให้ชมนะคะ ให้ชมนะคะว่าแต่ละกระถางน้องจะเป็นแบบไหนนะคะ ก็มีด้วยกันทั้งหมด ยี่สิบสี่ กระถางนะคะ แปดร้อย บาทเท่านั้นค่ะ แปดร้อย บาทเท่านั้นนะคะ อ่า รอบนี้นะคะ รอบนี้ชุด อ่า ชุดนี้นะคะ ก็จะ อ่า โต โตเยอะนะคะ ก็จะโตเยอะเลย บางกระถางก็ เปิด เปิดด่างมาแล้ว เปิดด่าง เปิดสีมาแล้ว อันนี้ก็ใหญ่ อันนี้ก็ใหญ่มากเลย อันนี้ก็ไป up size ได้เลยนะคะ ไป up size ได้เลย น้องโชคเขาชอบที่จะ อ่า เปลี่ยนกระถางเรื่อยๆนะคะ ชอบเปลี่ยนกระถางเรื่อยๆ เปลี่ยนกระถางไวน้องก็โตไวค่ะ เปลี่ยนกระถางไวน้องก็โตไว อ่ะ อันนี้ด่างดีค่ะ ด่างดี อ่า ส่วนตัวนี้เขาก็จะแปลกหน่อยนะคะ กระถางนี้น้องก็จะแปลกหน่อย อ่า ที่ใบนี้นะคะ ใบนี้เขาจะเหมือนหัวใจเลยนะคะ นี่ มีสองด้าน มีสองด้านแต่ว่าเป็นก้านเดียวนะคะ น้องเป็นก้านเดียว น้องมีก้านเดียวค่ะ แต่ว่า อ่า ฝั่งนี้เป็นหัวใจฝั่งหนึ่ง แล้วฝั่งนี้ก็เป็นเหมือนหัวใจอีกอันหนึ่งนะคะ มันติดกันมาเลย มันก็เป็นใบแปลกค่ะ ตัวนี้เป็นใบแปลก แล้วก็เปิดด่างมาแล้วนะคะ นี่ ก็ต้นใหญ่มากเลย อ่า วิธีการเลี้ยงตัวเบบีนะคะ ตัวเบบีแบบนี้นะคะ อ่า บางต้นเขาก็จะยังไม่โตมากนะคะ ก็ให้นำแก้วนะคะ ให้นำแก้วมาแบบนี้นะคะ อ่า แล้วก็ใส่โชคเก้าชั้นลงไปนะคะ แล้วก็ทำการรดน้ำลงไปเลยนะคะ น้ำไม่ต้องเยอะนะคะ น้ำไม่ต้องเยอะ แล้วก็ให้ทำการปิดฝาไว้เลยนะคะ แล้วก็นำไปวางไว้ในที่ร่มให้ได้รับแสงเช้านะคะ อ่า แสงเช้าดีกว่านะคะ เพราะว่าถ้าเป็นแสงบ่ายเขาค่อนข้างที่จะแรงค่ะ แดดจะร้อนแรงนะคะ เป็นแสงเช้าแล้วก็ให้สังเกตดูนะคะว่าถ้ายังมีหยดน้ำเกาะอยู่นะคะ ก็ไม่ต้องทำการรดนะคะ แต่ถ้าไม่มีก็ให้รดได้เลย อ่า แล้วเราจะทำการเปลี่ยนกระถางให้เขาได้อีกเมื่อไหร่นะคะ ก็ต่อเมื่อ อ่า มีระบบรากที่ล้นทะลุกระถางนะคะ หรือว่าใบเขาชนกับขอบแก้วนะคะ ก็สามารถอัพกระถางให้น้องได้เลยนะคะ ถ้าเลี้ยงแบบนี้นะคะ ก็จะช่วยป้องกันพวกแมลง พวกหอยนะคะ พวกนกนะคะ ที่จะมาจิกกัดกินใบ อ่า แล้วก็หนึ่งเดือนใบของน้องก็จะโผล่มาที่ประมาณ สามถึงสี่ ใบค่ะ แล้วก็ทำให้ใบสวยด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการเลี้ยงโชคเก้าชั้นเบบีค่ะ สำหรับใครที่มีปริมาณน้อยนะคะ ก็ให้เลี้ยงในแก้วแบบนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครมีเยอะๆก็ อ่า เลี้ยงแบบธรรมชาติค่ะ เปิดเลี้ยงแบบธรรมชาติเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการรดน้ำแบบเช้าเย็นนะคะ จะรดน้ำเช้าเย็น อ่า ตอนนี้นะคะมีบ้างเพียงหนึ่งชุดเท่านั้นนะคะ อีกหนึ่งชุดยังเบบีอยู่เลยยังเล็กอยู่มากค่ะ อ่า ตอนนี้ก็แบ่งได้ที่หนึ่งชุดนะคะ ปกติ หนึ่งพัน วันนี้พิเศษค่ะ เพียง แปดร้อย บาทเท่านั้นนะคะ เปิดด่างมาแล้วเยอะมากค่ะ อ่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ